ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้ผม D3X Gamer นะครับในเกม Subsistance นะครับ วันนี้ก็เป็น part ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมก็ จาก part ที่แล้ว <laughs> เรามาลองดูว่ามีของอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมจะออกไปด้านนอกบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำกับ เสบียงอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมร่อยหรอละนะครับ เพราะว่าผมมัวแต่อัปเกรดของนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะ สร้าง ครับกระสุนปืนสักหน่อยแล้วกันนะฮะ มันใช้เปลืองมากนะครับ gunpowder เฮ้ยเดี๋ยว ผมเห็นตัวอะไรผ่านหน้าบ้าน ผมจะไปล่าเนื้อนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยโปรตีนผมเริ่มน้อยแล้วนะครับ เฮ้ย หมีนี่หว่า หมีนี่หว่า เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วโอ้ย เหี้ยตกเลือดเลยกู เดี๋ยว แบนเดด ตกเลือดนะครับ โอเค โอเค มันทำยังไงวะลืมละ กดแล้ววะ เอาเนื้อมา ไม่ไง โอ้โห ให้ตายสิพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย นะฮะตอนนี้เราก็ได้เป็นแฟตมาด้วยนะครับเป็นไขมันสัตว์นี่มันเปลี่ยนรูปหรือเปล่านะครับรู้สึกอันก่อนจะเป็นขาวๆนะครับตอนนี้เป็นสีเขียวๆละ ซึ่งไอ้เจ้าลิเวอร์นะครับกับไอ้พวกเนี้ยสเต็กพวกเนี้ยผมว่าโอ้โหของมันเด็ดมากเลยอ่ะ คือมันให้โปรตีนให้อะไรที่เยอะมากนะครับ โอเค จัดไปชุดใหญ่ไม่รูดซิปนะครับทำเลยนะฮะ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็เอามันสัตว์นะครับมาทำเป็น น้ำมันนะครับไบโอฟิลนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เนี่ยค่าโปรตีนผมเหลือน้อยพอสมควรนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไร นะแป๊บเดียวก็ได้น่าจะได้เต็มแล้วนะครับ ก็สะสมมานานนะครับได้มาเป็น100 กว่าชิ้นนะครับไหนๆก็ทำมันซะบ้างนะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าปืนยาวตัวนี้เนี่ยมันยิงแล้วค่อนข้างจะดีดนะครับมันเล็งไม่ค่อยแม่นอ่ะ ถ้าเกิดยิงนัดเดียวนี่โอเคอยู่นะครับถ้ายิงรัวๆไม่ค่อยไหวนะฮะแต่ถ้าเป็นปืนพกเนี่ยสุดยอดมากนะครับ คุกเก็ต มันต้องเป็นอะไรวะ ให้โปรตีน20เดี๋ยวผมลองอันนี้ดูนะครับ มันต้องเป็นคุกเก็ตเลยใช่ไหมอันนี้มัน เหมือนกับสุกเล็กน้อยอะไรเงี้ย มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นี่ครับผมเดาเอานะ ใช่ปะหรือว่ามันมากกว่านี้หรือว่าได้แค่นี้วะ มันต้องแบบนี้ต้องคุกเก็ตนะครับ กินเลย อาบ อิ่มเลยไหมอิ่มเลยไหมโอ้โหทะลุจุดเลยนะครับ สุดยอดเฮ้ยเกือบแล้วกู เรียบร้อยนะครับเพิ่มโคตรเยอะ แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะฮะเนี่ยผมก็มีแช่ตู้เย็นไว้นะฮะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเปลืองนะครับแต่ว่า มันก็ถือว่าคุ้มแหละเดี๋ยวลองดูมันขึ้นไหม ไม่ขึ้นมาได้แค่500นี่หว่า โอ้โหเศร้าเลย จะทำยังไงให้มันขึ้นวะ โอ้โหเศร้า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ผมต้องไปฟาร์มของก่อนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยการบุกนะครับค่อนข้างจะลำบากเพราะว่า มันมีเยอะมากนะครับพรานตอนนี้ฮะ ในพรานเยอะโคตร เหี้ยแม่งจริงยากชิบหาย โอ้ให้เท่าหมีเลยเว้ยแต่มันให้ตับนะครับโอเค ก็ยังดี คือตอนนี้เนี่ยผมต้องพยายามหลบนะครับหลบเจ้าพวกนี้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปบุกนายพรานกันนะครับเมื่อสักครู่ก็วิ่งไปโดนนายพรานยิงตายเฉยเลยนะครับโอ้โห ผมก็ลืมไปว่ามันตกเลือดได้นะครับผมลืมเอา แหลกมานะครับหรือว่าแบนเดดนั่นเองนะครับ ไม่ได้เอามาพันแผลนะครับก็เลยโดนยิงตายง่ายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้จะพยายามไปเก็บนายพรานอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดตายอีกไหมนะฮะก็ของก็หายหมดเลย นายพรานก็ตายด้วยนี่หว่าใช่ปะวะ หรือไม่ตายวะ โอ้โหหมีเต็มเลย คือตอนนี้เนี่ยผมไม่เจอนายพรานนะครับเดี๋ยวผมพยายามดูก่อนนะฮะ นั่นไงเราเจอแล้ว โดนปะวะ มันนั่งเลยอะ ตายมึง เฮ้ย ลิส ฆ่ามึงตายแล้ว มันมีสองคนนี่หว่าแล้วอีกคนไปไหนวะ เท่าที่ผมเห็นอุ้ยได้เนื้อด้วย รอสเต็ก เนื้อคนปะวะเท่าที่ผมเห็นมันมีสองคนนะครับอีกคนนึงผมไม่แน่ใจมันอยู่ไหนอ่ะ มีคนบอกผมว่าทุบบ้านได้นะครับทุบบ้านของ hunter ได้ ผมก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน แน่นอนว่าบ้านของนายพรานนะครับ สิ่งที่เราจะได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ นี่นะครับ เตาตรงนี้แน่นอนว่ามันจะต้องให้ ถ่านนะครับซึ่งเอาไปทำไม่ได้ แต่มันก็ไม่เยอะนี่หว่า นายพรานอีกคนหายไปแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะตกเลือดตายเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นผมก็ยิงกับเขาอยู่นะ ซึ่งตอนที่ วิ่งมาผมก็ไม่ได้อัดไว้นะครับ ก็ แพทใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามามันจะมีโหมดให้เลือกนะครับจากเดิมคือจะมีแค่ง่ายกับแบบยากเลย เอ๊ะหรือว่าไม่มีโหมดวะแต่ที่หลังๆมามันจะมีโหมดให้นะครับก็คือให้เราเลือกเลยว่าคุณจะเล่น มีง่ายมี normal นะครับมีแบบปานกลางแล้วก็แบบยากซึ่งถ้าแบบยากนี่คือตายแล้วตายเลยนะครับก็คือต้องเริ่มเล่นใหม่หมดบ้านเบิร์นหายหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นแบบปานกลางนะครับตาย ของในเข็มขัดนะครับตรงนี้นะครับก็คือปืนทั้งหลายของเราจะหายหมดเลยนะครับแล้วก็ เหลือของในตัวไว้เป็นกล่องนะครับแล้วก็เหลือไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับสมมติคุณมีกระสุนทั้งหมด50ลูกเงี้ยในตัวคุณก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่ 1-2 ลูกเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เศร้ามาก ก็เพื่อความยากนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นแบบง่ายก็คือโอ้ทุกอย่างก็คือง่ายไปหมดนะครับ โอเคผมจะลองดู เขาบอกทุบไปเรื่อยๆก็พังพังมันมีเลือดนะครับ เห็นแล้วนะครับมีเลือดด้านบนนะครับซึ่งเมื่อก่อนไม่มีนะครับผมทุบแล้วมันไม่มีสถานะโชว์ขึ้นมาเลยนะฮะ โอ้โหทุบกันลากงอกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านดีกว่าน่าจะต้องเติมเชื้อเพลิงแล้วแหละนะฮะ เดี๋ยวตอนกลางวันผมจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่านายพรานจะอยู่แถวนี้อยู่ไหมนะครับ แต่ก็ คิดว่าคงสบายแล้วครับเพราะว่ามันจะมาทีละตัวนะฮะนายพราน แล้วก็จะต้องรีบกลับไป ทำ pickaxe นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องการแร่เป็นอย่างมากเลย pickaxe ใช้ของไม่เยอะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำ pickaxe นะครับโดยที่มันจะใช้ scrap นะครับค่อนข้างจะเยอะ ก็จะแบ่งมาเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วก็ เดี๋ยวนะใช้อะไรอีกนะใช้เชือกนะครับ เชือกก็แบ่งมา ครบแล้ว แล้วก็บอร์ดนะครับใช้ไม้เพิ่ม เท่าไหร่อีก2นะครับเราก็จะทำมาเลย2ชิ้น เมื่อก่อนนะครับก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ทุกครั้งที่มันดับนะครับโอ้โหเราต้อง นะ ทุกครั้งที่ดับเนี่ยเราต้องโอ้โห คือ เราต้องหาไม้ขีดไฟมาจุดนะครับทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยก่อนที่ออกจากบ้านผมต้องใส่ไม้ใส่ฟืนให้ฟิวมันเต็มตลอดนะครับแล้วค่อยออกไปแล้วกลับมาเนี่ยผมก็มาใส่ฟืนอีกนะครับเนื่องจากว่าไม้ขีดไฟมันหายากจริงๆนะบางทีก็ไม่เจอนะครับหาในกล่องหลายกล่องเลยก็ไม่เจอแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีครับไอตัวไฟล์ start kit แบบนี้ก็ถือว่าเขาก็แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะฮะ โอเค แต่ทีนี้คือเสื้อผ้าอีกนะครับผมต้องคราฟเสื้อผ้าใหม่ ซึ่ง นะ โค้ดเคิร์ดอะไรผมไม่เหลือแล้วนะครับเดี๋ยวต้อง ตายแล้วมันหายไปเลยนะครับโอ้โหเสียดายมากไอรอนผมทำแบบชุดแบบเต็ม steam แล้วอะ เสียดายนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย กะว่าจะอัปเกรดอยู่นะครับแต่ว่ามัน คือของผมมีพร้อมหมดแล้วนะครับยกเว้นไอ้เจ้าพวก copper กับ iron ตรงนี้เนี่ยมันใช้เยอะมากผมต้องไปขุดนะครับ โอเคเดี๋ยวรอตอนเช้านะครับเดี๋ยวผมจะออกไปขุดนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ทำเป็น pickaxe ไปก่อนนะครับ เย้ เพราะตอนนี้เนี่ยเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะหนาวตายนะครับเนื่องจากว่าอากาศข้างนอกมันเย็นมากนะฮะ โอ้โหเต็มหมดเลยว่ะของ นี่คือถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานนะครับเนี่ยตอนแรกเนี่ยผม craft มาเหลือแค่20กว่าเอง gunpowder นะครับ ไปไปมาขึ้นมา70กว่าแล้วนะครับคือเดินไปเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะฮะ รู้สึกว่าของเนี่ยอัตรา drop จะค่อนข้างจะดีขึ้นนะฮะ มีขีดไฟอีก เฮ้ยเดี๋ยว tomato seed ยังเหลือนี่หว่า แอปเปิลนี่คือ เจอบ่อยมากนะครับ เปิดกล่องไหนก็เจอนะฮะโอ้โหเยอะมากแล้วถ้าเกิดต้องวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้เพียบแล้วนะครับ แต่ที่แน่ตอนนี้คือผมไม่เจอน้ำเลยเดี๋ยวผมจะทำหัวเจาะน้ำนะครับรู้สึกว่ามันจะมี ตัวนี้นะครับ Wellhead นะฮะ ว่าจะลองทำดูแต่มันใช้ค่า mass ตั้ง120นะ ซึ่งหมายความว่าผมจะต้องปั่นไฟต่ออีกนะครับ แล้วก็ต้องทำ ของผมมีพร้อมแล้วแหละอย่างเช่น Electrical นี่ผมก็มีนะครับมีประมาณ50บอร์ดนี่ก็ทำแป๊บเดียวนะฮะมาเยอะแยะ ส่วน Scrap Metal ก็เยอะนะครับ เดินไปเก็บที่ไหนก็เจอนะครับ เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับว่า Wellhead เนี่ยมันจะทำได้แบบไหนแล้วเราสามารถ กรองน้ำได้ยังไงหรือว่าจะเดินไปกินได้อย่างเดียว ผมอยากจะให้มันมีเป็นขวดเลยนะฮะ จะทำยังไง เผื่อจะได้พกไปด้วยนะครับ อย่างขวดเนี้ยก็เดินไปเก็บเอานะฮะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเช้านะครับเดี๋ยวเราจะ ทำอะไรกันดี เดี๋ยวผมจะไปเจาะบ้านมันต่อดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าข้างในมันจะมีอะไรนะครับผมก็นะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็มันจะอยู่ตามนี้นะฮะพวกเหล็กพวกแร่ทั้งหลายซึ่งผมหวังว่าผมจะเจอโพแทสเซียมนะฮะ เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับตอนนี้ก็มี iron ore เฮ้ยเดี๋ยว มาทำไมวะหมาเนี่ยโอ้ อะไรของมึงวะเนี่ยอยู่ของกูดีๆ แม่งเอ้ย ยิงโดนหัวจังๆมันก็ตายไวนะ หนังมาเอาหนังมา เอาหนังมา ไบโอฟิลโอเค ผมก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้แหละครับที่บ้านนะฮะ ก็จะใช้วิธีนี้เอาซึ่ง คือถ้าหมามันกัดเราแล้วเราไม่ตกเลือดมันก็โอเคนะครับ ถ้าตกเลือดก็เศร้าไป เติมไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องรีบอัปเกรดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ตู้เย็นอยู่แล้วตู้เย็นเนี่ยมันกินไฟมากกว่า พาเนลที่เราทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้านไฟมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องอัปเกรดพวกโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยให้มันจ่ายไฟให้ได้เยอะขึ้น โอเค ผมเห็นนะครับตรง ในโซนใกล้ๆบ้านของนายพรานนะครับมันจะมี แร่อยู่นะครับ ผมก็ต้องดูนี่ไงเจอนายพรานแล้ว โอ้ยสองคนเหมือนเดิมว่ะ แม่งขยายบ้านอีกแล้ว เฮียแม่งยิงไม่โดนว่ะ โคตรไกลเลยแม่งเอ้ยเปลืองกระสุนว่ะ29 นัดพอปะวะ โอเค วันนี้จะได้อะไรไหมเนี่ย มีแต่ตายกับตาย วิอุ้ยของโหด เอ็ดแค่มันต้องมีกระสุนเยอะมาก แต่ว่ามันใช้ lockpick ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวช่างมันนะฮะ ยัง ของมันก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียส อุ้ยมันขยายบ้านอีกแล้วอะ เหี้ยละ ตายหมดยังวะ ผมรู้สึกว่ามีอีกตัวนึงนะครับ หรือตายหมดแล้ววะ จะบอกเมื่อกี้โอ้โหโดนหัวนัดเดียวร่วงเลยเยี่ยมเลย ไม่มีเสื้อผ้าให้กูบ้างเอาเสื้อผ้ามาโอ้โหได้โปรตีนมาโอเคแล้วครับคุ้มเลย ถือว่าคุ้มนะครับโปรตีนนี่นะฮะโปรตีนแท่งนะครับผม เนี่ยผมใช้วิธีการปั๊มเนื้อปั๊มเหล็ก ปั๊มของปั๊มกระสุนพวกนี้นะครับจากไอ้เจ้าพวกนี้แหละนะครับนายพรานนี่แหละ แต่เราต้องหามุมดีๆในการยิงนะครับ มันจะมีบั๊กอยู่ที่ทำให้นายพรานมันยิงเราไม่ได้นะครับอย่างเมื่อกี้นี้ ผมก็ใช้วิธีนั้นแหละฮะ <laughs> ทุบแม่งซ่อมใหม่อีกแล้วไอ้ห่าเอ้ย ปืนยิงได้ป่าวะ โอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ยไม่คุ้ม อันนี้ล่ะ ได้ทีละสอง พอกันแล้ววะเอานี้แล้วกัน มีวิธีการทำลายบ้าน บ้านนายพรานนะครับผม เอาระเบิดปาแม่งเลยไม่งั้นก็ใช้นี่ฮะตั้งมาโคไว้นะครับกดให้แม่งฟันอยู่อย่างเงี้ยฮะทั้งวัน คุณก็ไป ทำธุระส่วนตัวของคุณไปนะครับ ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะพังนะครับผม <laughs> โอ้ยทำไมมันนานอย่างนี้ นี่คือนั่งทุบมาประมาณสัก10 นาทีได้มั้งครับ หรือว่า5 นาทีวะ ประมาณนี้นะคือมันนานมากเอาเริ่มมีรอยร้าวแล้ว โอ้โหกูจ้างให้หมีมาตบดีไหมเนี่ยหมีตบแรงมากนะครับบ้านนี่แป๊บเดียวพังเลย โอ้ my god ทำไมมันนานอย่างนี้ โอ้โหขวานนี่แบบทุบกันอย่างนี้นี่ขวานหัวหลุดไปแล้วบ้าแล้ว นี่มันบ้านไม้หรือบ้านเหล็กวะเนี่ย โอเคครับผมซึ่งเราไม่รู้นะครับว่ามีอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีคนเคยบอกว่าในไลฟ์นะครับผมเคยไลฟ์มานานแล้วนะบอกว่ามันทุบได้นะพี่เข้าไปข้างในมีของนะจริงเหรอไม่รู้ไงว่ามีของก็โอเคเลยแหละนะฮะแต่มันมีของคือเสียเวลาทำไมเนี่ย เอาเว้ยเหลืออยู่100เว้ยจัดไปจัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god ในที่สุดนะครับเปิดได้แล้วกล่อง โอ้โห มึงทำบ้านซะใหญ่โตไอ้ห่า ไม่ได้ด้วย Only member can use ทุบแม่งได้ไหมโอ้โหเย็ดแค่เลือด 15,000 ชาติหนึ่งจะพัง เอาวะลองดูดิ มีอะไร ไอ้เวนไม่มีอะไรเลยนะกูมาทำไม My God ชีวิตนี้มันช่างรันทดอะไรอย่างนี้ โอ้โหนี่คือกูทำมาทำไมวะเนี่ย เสียใจ เสียใจ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตไปร้องไห้แป๊บหนึ่ง นี่ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันทีคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดบ้านแล้วก็ มาลองดูกันว่า ไอ้เจ้าไฟฟ้านะครับที่เราต้องการจะทำเนี่ยมันทำได้แค่ไหนนะครับ นะครับ นี่ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ